กรุงศรีออโต้ประกาศพักชำระค่างวดขั้นต่ำ สอง เดือนครับผม กรุงศรีออโต้นะครับในเครือธนาคารกรุงศรีอยุธยาได้ประกาศมาตรการช่วยเหลือลูกค้าที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า โดยพักชำระค่างวดขั้นต่ำ สอง เดือนสำหรับสินเชื่อยานยนต์ทุกประเภทนะครับ ทางด้านนางกิติยาศรีสนิทนะครับประธานคณะเจ้าหน้าที่ด้านธุรกิจสินเชื่อยานยนต์ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนกล่าวถึงมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้โดยระบุว่ากรุงศรีออโต้ได้ดำเนินมาตรการช่วยเหลือลูกค้าที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ตั้งแต่ช่วงกลางไตรมาสอย่างต่อเนื่องโดยล่าสุดหลังจากที่ยอดผู้ติดเชื้อรายวันยังคงเพิ่มสูงขึ้นการแพร่ระบาดยังคงส่งผลกระทบในวงกว้างกรุงศรีออโต้จึงได้ออกมาตรการช่วยเหลือเพิ่มเติมตามแนวทางของธนาคารแห่งประเทศไทยในการช่วยเหลือลูกหนี้ที่ต้องปิดกิจการจากผลกระทบของมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดผ่านการพักชำระค่างวดขั้นต่ำ สอง เดือนสำหรับสินเชื่อยานยนต์ทุกประเภทครอบคลุมทั้งสินเชื่อเช่าซื้อและสินเชื่อจำนำทะเบียนพร้อมด้วยมาตรการช่วยเหลืออื่นๆเพิ่มเติมสำหรับลูกค้าที่ได้รับผลกระทบรุนแรงนะครับผม ทั้งนี้ลูกค้าที่ต้องการสมัครรับความช่วยเหลือสามารถยื่นความประสงค์ผ่านทางเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชัน Go Application by กรุงศรีออโต้ได้ระหว่างวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคม หกสี่ หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่กรุงศรีออโต้ Call Center ศูนย์ สอง เจ็ด สี่ ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ ศูนย์ กด สาม หรือกด ห้า และธนาคารกรุงศรีออโต้ทุกภูมิภาคทั่วประเทศนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่นำมาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้นะครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับให้กดติดตามช่องของเราได้เลยนะครับ ทางช่องจะนำข่าวสารมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับทราบกันเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอเลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ